ไอ้เหี้ยแล้วพี่ออกคุยโม้เฉยแล้วอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะแชทพี่เปาพี่เปาออกคุยโม้ว่ะแป๊บนึงนะ เขาทำคลิปมาให้แล้วอ่ะ เดี๋ยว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 กูออกคุยโม้ไอ้สัตว์กูดีใจแป๊บนึงนะมันเขาตัดไฮไลท์มาละ คุยโม้โอ้อวดนี่ไง นี่
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
ับ
ไปดูด้วยนะครับไปดูด้วยนะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่คุยโมโอ้อวดครับ
ครับ
นี่ใครอยากดูประวัติ I have ซี
อีพีที่หนึ่งศูนย์ห้าหรือหนึ่งร้อยห้า
พี ยู ครับ
นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญที่ต้องบอกว่า
ใครอยากดูประวัติ I have ซี
แกเนี่ยคลุกอยู่ในวงการเกมมานานแล้ว
พี ยู เพิ่มเติมครับ
คุกคี
คลุกคลี
หรือว่าคุกตารางก็ได้
คลุกคลี แล้วคุกตารางเนี่ยในเกมในเกม
โอเคโอเค
ใช่คลุกคลีเรื่องเกมคลุกคลีเรื่อง
เนี่ยเล่าประวัติหมดเลยครับ
ใช่ มัน นั่นแหละมหาลัยนี่แหละ
เพราะเพื่อนถูกไหม
เพื่อนด้วยแล้วเป็นความที่เป็นอิสระด้วยมันคือ
เพราะชีวิตที่มันเปลี่ยน
freedom อ่ะ it's freedom
อ่า freedom
เออ
yeah you know
มันคือเสียคุณเสียคนหมดเกรดเฉลี่ยประมาณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนึ่งจุดแปด
จาก สามจุดห้า ที่เราคุยกันเมื่อกี้เป็น
ใช่หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด
หนึ่งจุดแปด
ทุกคนก็จะหัวเราะเยาะเรา
นี่เซอร์ไพรส์รุ่น
เนี่ยขับรถตกคลอง
ขอตรงตรง ไม่หลอกแต่ว่าช่วงแรกคือคือถ้าพูดถึงนูดี้เนี่ยฝังใจสัสๆ
ขอยังไง อ่า
ยัง
ยังไง
คนอื่นแม่งใส่ของแท้หมด
ไงยังไง แม่ซื้อให้
ขอบคุณครับแม่ซื้อให้ เราเหมือนเติมน้ำมันนะเราเหมือนกด
เป็นผมเลยวะ
ข้อหกข้อหก
ต่อครับอาจารย์
จริงหรือไม่ฮะ ที่เพื่อนคุณเนี่ยขับรถตกคลอง
ไอ้นี่เฮี้ยสุด
หน้าตึกคณะแทนที่คุณจะช่วยเรียกกู้ภัยกลับถ่ายวิดีโอรายงานสถานการณ์เหมือนรายงานข่าว ไอ้เหี้ยจริงเหรอ
จริง
โอ้ ไอ้สัส
คือเอาจริงเนี่ยมันเป็นมันเป็นเหตุผลตอนที่มึงรถรถชนแล้วเพื่อนมาหัวเราะมึงแบบกูถามก่อน
คือตอนนั้น ว่าตอนนั้นกูมาอยู่ปีสองแล้วเพื่อนขับ เอ เอ็กซ์ ไฟว์ แล้วมันขับเร็วแล้ว
ไอ้แม็กไฟ
เออ
มันตกคลอง
เออ
แล้วมันตกคลองหน้าคณะ
อ่า
เออ
ไอเราก็ไอเราก็เมื่อก่อนมือถือ
กำลังแอคเลยกำลังแอคเลย
เอ็น เก้าสิบห้า โทรศัพท์โนเกียแม่งถ่ายถ่ายวิดีโอได้เราเป็นรายงานผู้สื่อข่าวเลยคือตอนนั้น
อ่า
อืม
นิสัยจังไรนี่เริ่มแต่ตอนนั้นแหละคือเริ่มปั่นละเริ่มคุยสวัสดีครับเออผมสำนักงานข่าว I have ซี พี ยู ครับอันนี้นู่นนี่
อ่าใช่
มีคลิปด้วยเหรอ
ไอ้นี่
Facebook เหรอ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย อันนี้
อันนี้ไม่พอ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
แต่งหน้าหน่อยแต่งหน้าหน่อย
เฮ้ยใช่เหรอ
แล้วเพื่อนแบบรถอยู่ข้างหลังอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ตอนพี่ตอนปีสองครับอายุประมาณยี่สิบกว่า
คือเหี้ยอย่างเหี้ยเลยอ่ะ
ไอ้สารยำแพ้ไอ้เหี้ย
คือจังไรตั้งแต่เด็กแล้วอยู่ใน Facebook
ไม่กูหมายถึงจังไรทีมงานเราจังไรเหมือนกัน พี่เปาหน้าพี่เอาเรื่องเหมือนกันตอนนั้นนะ
ดูเยอะมาด้วยตายกันที่ไป
คือไม่น่ารอดมาถึงทุกวันนี้ไอ้เหี้ย
เออ
ไม่มาถึงคนเนี้ย
อันนี้คือเหตุการณ์ทั่วๆไปนะครับเหตุการณ์ทั่วๆไป
มันไปตกยังไงวะพี่มันคนละทิศคนละทางเลยไอ้เหี้ย
ฮะ ก็เหมือนว่าเอ่อออกตัว
ดิฟเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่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 มาเลย <laughs> มันเป็นตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วครับมันเป็นสมัยแบบเด็กๆเด็กน้อยแล้วครับ เออฮัลโหลฮัลโหลพี่ชาย พี่ชาย ผมอยากมีสเก็ตบ้างอ่ะ